ด่วน เกาหลีใต้ประกาศยกเลิกฟรีวีซ่าไทย เริ่ม สิบสาม เมษายนนี้ สำนักข่าวยอนฮับรายงานเมื่อวันที่ เก้า เมษายนนี้ ผ่านมาระบุว่ารัฐบาลเกาหลีใต้ได้ประกาศยกเลิกฟรีวีซ่าและโปรแกรมยกเว้นวีซ่ากับ เก้าสิบ ประเทศ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือประเทศไทย โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนนี้ หนึ่งในมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศ โดยการแถลงร่วมกันของกระทรวงต่างประเทศและกระทรวงยุติธรรมเกาหลีใต้ ระบุว่านอกจากการยกเลิกฟรีวีซ่าดังกล่าวลงแล้ว รัฐบาลเกาหลีใต้จะต้องยกเลิกวีซ่าให้ระยะเวลาอยู่ในประเทศเกาหลีใต้เป็นเวลา เก้าสิบ วัน วันที่ออกให้ก่อน ห้า เมษายนปีนี้ลงด้วย โดยกลุ่มประเทศที่ถูกยกเลิกฟรีวีซ่าเข้าประเทศเกาหลีใต้ลง เช่น สหรัฐอเมริกา อิตาลี เยอรมัน เนเธอร์แลนด์ แคนาดา สิงคโปร์ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ รวมไปถึงหลายประเทศในตะวันออกกลาง รวมถึงประเทศไทยด้วย รายงานระบุว่าชาวต่างชาติที่ถือวีซ่าระยะสั้นในประเทศจะต้องสมัครใหม่ โดยมีข้อยกเว้นในบางกรณีเช่น นักการทูต พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ผู้ถือวีซ่าประเภท ซี สี่ ประเภทวีซ่าสำหรับแรงงานผู้เชี่ยวชาญได้รับการสนับสนุนจากบริษัทในเกาหลีใต้ เช่นเดียวกันกับชาวต่างชาติที่เดินทางเข้าเกาหลีใต้แล้วจะได้การยกเว้น และได้รับอนุญาตให้อยู่ต่อจนถึงวันหมดอายุวีซ่า ขณะนี้รัฐบาลเกาหลีใต้ระบุด้วยว่าจะเพิ่มความเข้มงวดในกระบวนการออกวีซ่าให้ใหม่สำหรับชาวต่างชาติ และต่างชาติจะต้องใช้เอกสารรับรองสุขภาพด้วยว่ามีอาการใดๆเกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า หรือไม่ มาตรการด้านวีซ่าที่เข้มงวดมากขึ้น ต้องกล่าวว่าในช่วงนี้เวลาในต้องกล่าวว่าในช่วงเวลาที่เกาหลีใต้กำลังจะมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น โดยล่าสุดนี้ เกาหลีใต้มีผู้ติดเชื้อมากกว่า หนึ่งหมื่น รายแล้ว ในจำนวนนี้เป็นผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศถึง แปดร้อยหกสิบเอ็ด ราย